สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้องครับ ชีวิตหมอลำครับพี่น้องมื้อนี้นะครับโอ้ยนอนตื่นใหม่พี่น้องเสียงเลยเป็นอ่อยๆจักหน่อยนะครับมื้อนี้ทีมงานศิลปินผู้ไทยนะครับผมมากับหมอลำทีมงานศิลปินผู้ไทยนะครับมื้อนี้เปิดทำการแสดงอยู่ที่ตลาดโรจนะ จังหวัดอยุธยาครับพี่น้อง ตื่นใหม่ครับพี่น้องตื่นใหม่นะครับก็เลยสิพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศนะครับเอ่อหม่องที่ทำการแสดงมื้อแลงนี่ล่ะพี่น้องนะครับ ชีวิตหมอลำครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ตอนนี้กำลังลงเวทีครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าครับ ตอนนี้เป็นเวลาสองโมงเช้าสองโมงกว่าครับพี่น้องอยู่ที่ตลาดโรจนะ จังหวัดอยุธยาว่าสันว่าถืกอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าถามเขาแล้ว <laughs> ผมก็นอนตื่นใหม่พี่น้องเสียงเลยเป็นอ้อยๆอ้อยๆอีหญิงอ้อยๆจังหน่อยจ้าสิไปจะใดมาจะใดรถกำลังทยอยทยอยเข้ามาครับ ตอนนี้กำลังลงเวทีครับพี่น้องบรรดาน้องๆแดนเซอร์เพิ่นก็นอนของเพิ่นอยู่บ่ทันละตื่น ชีวิตหมอลำครับ ผู้ใดอยู่หมกอยู่ไทรถ โอ้ <laughs> พ่อใหญ่เสิร์ชพี่น้องพ่อใหญ่เสิร์ชเว้าแรงบ่ได้ให้เขาเจ้านอน พี่น้อง
สิพ่อเจ้าดูแท้รับจ้างซักสูท
อิหยังเกาะ
รับจ้างซักสูท
ซักชุด โอ
สูทหมอลำพระเอก
้ นี่ล่ะพี่น้องชีวิตหมอลำอืมเห็นบ่ครับบรรยากาศ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง
นี่ค่ะเขา
เอ้าจะ
แม่บอก
เฮ็ดแนวกินแล้วล่ะบ่
เสร็จแล้วมุกปลา
ไส
มาแม่มาแม่ครับ
โอ
ว่าแล้วเนี่ยครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
้
เราหาวันนั่งครับ
โอ้พระเอกตะพี่น้อง
นี่ครับหาวันนั่ง
พระเอกตะกับพระเอกหลิว
จูเนื้อเด้อจูเนื้อเด้อครับจูเนื้อครับมามาครับมา
พ่อหลอดพี่น้องหุ้ย
มีเนื้อจุเด้อ
คือโพดคือโพดแต่พ่อ พ่อยี่เสิร์ช พ่อยี่เสิร์ชพ่อยี่เสิร์ช
เฮ้ยมา
พ่อยี่เสิร์ชหมูอยู่ใต้รถพุ่นน่ะ
คอยเชิด เราอิ่มหมกป่า
หมกป่าอิ่มแล้ว
คอยเชิดอิ่มหมกป่า
เราบ่ถ่ายกินจุเนาะ
โอ้เนี่ย
บอกให้ถาเราก็บ่ถา เรา
มีสองมีสองวงในเอิ้นกินข้าวเนี่ยเขาสิไปวงไหนดี
เอาไว้วงนี้แล้วเราพิเศษสุด
เจ้
จุเนื้อไอ้
จูเนียร์โอ้พระเอกหลิวพี่น้อง
ครับผม
พระเอกหลิว
ยังมาตายได้หนาบนล่างอยู่
อันนี้
แล้วก็เตือน
พระเอกตายตุพล อันนี้คุณพ่อหลอดพี่น้อง โอ้สองโมงกว่าได้ครับพี่น้องนี่เขากำลังกินข้าว
พระเอกจัมโบ้เรียกเนื้อมาให้
เอกจัมโบ้บ่
อืม เดี๋ยวจะมา
โอ
แช่แช่
มือแรก
้
ทางไว้ครับ
ซอยจุโอ้เขาคืองามแท้
โอ้หอนๆครับเขาหอนๆเลย
ห้ามคือคนกินเนี่ย
โอ้ย
ห้ามเขาบอกแม่
โอ้ว่าเป็นแต่หาคำ
ห้ามเขาบอกแม่มาขอสิคะ
เขาขอเขาดิ
นั่น
โอ้ยขออยู่แล้วบ่ต้องห่วง โอ้ชีวิตหมอลำพี่น้องอันนี้มีคนบ่นี่กองหมูหยองอยู่นี่ ยามมื้อเช้าพี่น้อง อันนี้แม่งาพี่น้อง เอ่อพี่อยากกินแม่
ดิบหรือสุกแม่
โอ
สุก้แล้วไปแบ่งมาอีกเอาแบ่งอีกไป
อันเดียวกัน
ไปแบ่งเอาอีกไปเพิ่นบอกไปแบ่งเอา
โอ้
มามากินมันแล้ว
พอสิได้กินข้าวนำหมู่เจ้าเด้อบาดนี้
มากินกับซ้ำแล้วมันเจ๊จิตเด้อกับมากินมันมีเท่านี้
มีเท่านี้เห็นบ่
เรื่องเนื้อกินนะบอกว่า
เออลูกชายเขาให้เฮ็ดสู่กินนี่
เจ้
เจ้าบ่กินก็คือเจ้าบ่ได้กิน
จะบ่กินจะบ่ได้กิน เดี๋ยวครับพี่น้องผมขออนุญาตเบรกกินข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวผมสิถ่ายต่อ ครับหาข้าวบ่ได้พอดีมาพ้อกับข้าวพอดี
ไม่ยังไม่ ไม่ยังงากินบ่ได้จาก
แม่งากินข้าวอยู่ก็เลยสิ รัวน้ำเหล้าก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเบรกกินข้าวข้าวนึงพี่น้อง อ่าวันนี้มาต่อพี่น้องมาต่อมาต่อ โอ้กินข้าวแล้วว่าหันไปพ่อมองกินข้าวก็เลย แอมแปะเขาว่าหันพี่น้อง นะครับตอนนี้กำลังตั้งเวทีครับพี่น้องอยู่ที่ตลาดโรจนะ นะครับจังหวัดอยุธยาครับพี่น้องครับ ทางทีมงานคอนวอยศิลปินผู้ไทย อาจารย์คอนวอยเพิ่นกำลังตั้งเวที
นี่เขาจากนี่ครับ ตอนนี้เขา
ตอนนี้กำลังตั้งเวทีครับพี่น้องครับ ตลาดโรจนะ จังหวัดอยุธยา นะครับ ซีเมนอยู่ดอกเพราะว่าผมถามเขาแล้ว แต่หมอโตหมอลำเองก็บ่ค่อยรู้เด้อพี่น้องว่าเล่นอยู่ไสมีหน้าที่คือขึ้นรถแล้วนอนฮอดหม่องก็คือเล่น <laughs> ชีวิตหมอลำครับมื้อนี้พี่น้องอืมตอนนี้กำลัง
ครับเฮ็ดงานครับ
ตั้งเวที
ตั้งเวทีครับตั้งเวทีมามา
เป็นได อันนี้คุณพ่อโซเฟอร์พี่น้อง
ครับ
เรารับจ็อบพิเศษ
ครับที่เป็นร่มคือกันครับ
อย่าเฝ้าเปลี่ยนอย่าเฝ้าเปลี่ยนเฮ็ดเฮ็ดเวียกแล้วซะก่อนจังเปลี่ยน
ครับครับครับ สู้ครับสู้สู้
ตั้งเวทีครับ
เดี๋ยวครับปีคนร้อยนี่แหละครับ
ตั้งอาจารย์คอนไว้พี่น้อง ตอนนี้กำลังลงของครับลงของ อืมเห็นบ่ มื้อนี้อยู่ที่ตลาดโรจนะจังหวัดอยุธยาครับ ครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับเก็บมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ผมก็อยากนอนอยากนอนผมก็ได้พี่น้อง ตื่นมานี่ได้ผมก็ได้
บอกครับบอกสามจานเด้อ
อ่ะ
สามไม่ห้ามกันดอดจานนะอยากได้ผู้สาวดอดจานที่ยี่สิบสามเด้อ
ยี่สามยี่ใส่
ดอดจานดอดจาน
ดอนจานตี โอ้ จังสี่แหละพี่น้อง เอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเก็บมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เด็กน้อยหางเครื่องเขายังบ่ทันลงรถบัสพี่น้องเขายังเป็นลับๆตื่นๆอยู่ นะครับเอาสำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ ให้นำแน่นะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับ